สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 4 มิถุนายน คุณได้ Eight of Swords กลับหัวส่วนเขาได้ Ace of Pentacles นะคะ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจนะ อย่าตัดสินใจไปแบบอย่างหุนหันพลันแล่นนะคะ ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับงานหรือว่าเรื่องความรัก แฟนคุณได้ไพ่ดีนะคะ Ace of Pentacles ก็จะมีโชคลาภนะคะ อาจจะเป็นโชคแบบเสี่ยงโชคก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆ เรื่องการงานการเงิน ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์มีมองว่าแฟนคุณก็มีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะคะ มีพลังงาน deception นะคะ แต่ว่ามีสิ่งที่ต้องเตือนอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าใครที่มีความลับระหว่างคนรักเนี่ย ควรที่จะเปิดเผยทุกอย่างนะคะ ไม่ควรที่จะเก็บความลับหรือว่า information อะไรเอาไว้กับเรา เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย พอเขารู้ทีหลังอ่ะ มันจะมีปัญหาได้ วันนี้ได้พลังงานบวกมาก็คือ Ask Your Angels นะคะ เป็นไพ่ขอพรนะ อยากได้อะไรขอพรได้เลยนะคะ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนิดหน่อย แต่ว่ามีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มีความมั่นคงนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจนะคะ ค่อยๆคบหากันไปนะ